สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่คะพบกันเช่นเคยนะพี่นะกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะพี่400 บาท 3 องค์ 1,000 นะคะพี่นะ ฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ 084-915-8065 นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะ สนใจนะคะพี่ๆสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะที่เบอร์โทรนะคะพี่ขาเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ขาสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะมาดูหมายเลขที่1นะคะพี่นะแบ่งปันยามเย็นนะคะพี่ขาพบกันทุกวัน5 โมงเย็นเป็นต้นไปเนาะพี่เนาะหมายเลขที่1เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่ขา ปู่ไข่ห่วงเชื่อมนะพี่นะเป็นเหรียญเก่าสวยสภาพใช้นะคะพี่ขา เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้ค่ะพี่ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่ นี่ค่ะ ปู่ไข่ห่วงเชื่อมเก่าสวยค่ะพี่หมายเลขที่1 400 บาทนะคะพี่นะ ถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ แม่บ้านนะคะ1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เก่าสวย400 บาทค่ะหมายเลขที่2เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋าปู่เอี่ยมด้านหลังเป็นลายยัน5ค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยัน5ค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ๆ FC เลยค่ะพี่แบ่งปันพี่ๆ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่จ๋า3องค์ 1,000 ค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ นี่เป็นหมายเลขที่2 400 บาทค่ะหมายเลขที่3นะคะพี่เป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋า ปิดตาหลังนูนนะพี่นะ องค์เล็กเก่าสวยค่ะพี่ พระปิดตานะคะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะพี่3องค์ 1,000 นะพี่นะเป็นพระปิดตาเนื้อหาเก่าๆค่ะ แบ่งปันที่400 บาทนะคะพี่ขาหมายเลขที่4ค่ะพี่4เป็นปิดตาพิมพ์2หน้าเนื้อโลหะนะคะพี่จ๋าพระปิดตาพิมพ์2หน้านะคะพี่นะเป็นเนื้อโลหะค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ นี่นะคะ เป็นพิมพ์สองหน้าเนื้อหาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทค่ะ หมายเลขที่ 5 เป็นเหรียญบัวข้างหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่จ๋า เหรียญบัวข้างหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ เป็นเหรียญเก่าสวยสภาพใช้นะพี่นะ พศ 2522 ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ เหรียญบัวข้างพศ 2522 นะคะพี่ เก่าสวยจ้ะ แบ่งปันให้พี่ FC นะคะพี่นะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาหมายเลขที่ 5 400 บาทค่ะ หมายเลขที่ 6 เป็น 25 พุทธศตวรรษนะคะพี่ 25 พุทธศตวรรษเก่าสวยนะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่ เป็นเหรียญ 25 พุทธศตวรรษนะคะพี่ขา เนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ หมายเลขที่ 6 นะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC เลยค่ะพี่ที่ 400 บาทนะจ๊ะพี่นะถูกอกถูกใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะรบกวนพี่ๆติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้ะ นี่เป็นเหรียญ 25 พุทธศตวรรษ 400 บาทค่ะ หมายเลข 7 นะพี่นะ 7 เป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋าปิดตาเนื้อน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วเนาะพี่เนาะนี่ค่ะพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่าๆแบ่งปันพี่ FC ที่ 400 บาทนะคะพี่จ๋า เก่าสวยเลยค่ะพี่ ปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะพี่ขา 400 บาทค่ะ เก่าสวยนะพี่นะถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ แบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋าหมายเลข 7 400 บาทค่ะ 8 เป็นเหรียญหลวงพ่อจงหลังสิงห์นะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อจงข้างหลังเป็นสิงห์ค่ะพี่ นี่นะคะเก่าสวยเลยจ้ะ ใบหน้าใบตานะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อจงค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะ เก่าสวยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อจงค่ะ ด้านหลังเป็นสิงห์แบบนี้ค่ะพี่400 บาทนะคะพี่ขา เก่าสวยเลยค่ะหมายเลขที่9เป็นเหรียญ หลวงพ่อพิบูลรุ่นแรกนะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อพิบูลนะคะพี่ขาเป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่นะหลวงพ่อพิบูลค่ะพี่ นี่นะคะ เก่าสวยนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อพิบูลค่ะ หมายเลขที่9ค่ะพี่จ๋า400 บาทค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะพี่นะถูกอกถูกใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่อ่ะหมายเลขที่10นะคะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยค่ะพี่400 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าถูกอกถูกใจนะพี่นะต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ เหรียญหล่อหน้าเสือนะคะพี่ขาหลวงพ่อน้อยค่ะพี่ เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมเก่าๆนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ๆ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะเก่าสวยจ้ะ ถูกอกถูกใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะ ติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่จ๋าขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะพี่นะอ่ะหมายเลข11เป็นนางพญาค่ะพี่ นางพญานะคะพี่ขาเก่าๆมีมาแบบนี้นะคะพี่ขาพี่ๆชมเนื้อหานะพี่นะ นี่ค่ะพี่แม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่นะ แบ่งปันพี่ FC อยู่400 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า3องค์ 1,000 ค่ะพี่ นี่เป็นหมายเลข11นะคะพี่นะอ่ะหมายเลข12นะคะพี่ขาเป็นนางพญาเช่นกันค่ะพี่เก่าสวยมาด้วยกันนะคะพี่ขานี่เป็นหมายเลข12ค่ะ นางพญานะคะพี่ขา เก่าสวยค่ะพี่ หมายเลข12แบ่งปันอยู่400บาทค่ะ อ่ะหมายเลข13นะคะพี่นะ13เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ นี่นะคะเป็นปีพ.ศ. 2517ค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อสุดปี17นะพี่นะ พ่อสุดวัดกาหลงแบ่งปันที่400บาทนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะ รุ่นพิเศษเขียนมาแบบนี้นะคะพี่นะ เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะพี่ แบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อสุด400บาทค่ะหมายเลข14ค่ะพี่เป็นเหรียญยันดวงหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเก่าสวยสภาพใช้ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ เหรียญยันดวงหลวงปู่ดู่นะคะพี่ขา แบ่งปันพี่ FC เลยค่ะพี่ที่400บาทนะจ๊ะพี่นะ400บาท3องค์ 1,000ค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ดู่วัดสะแกค่ะพี่จ๋าอ่ะหมายเลข15เป็นแหวนค่ะพี่จ๋าแหวนปู่ดู่นะคะพี่นะปี2532ค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่ขาแหวนหลวงปู่ดู่ปี32ค่ะพี่ เก่าสวยนะพี่นะแหวนหลวงปู่ดู่ค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่จ๋า แบ่งปันให้พี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่ขาแหวนหลวงปู่ดู่ค่ะหมายเลข16เป็นพระวัดพลับพิมพ์ใหญ่นะคะพี่จ๋าองค์ใหญ่ค่ะพี่องค์นี้นะพี่นะอ่ะเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขาวัดพลับพิมพ์ใหญ่ค่ะพี่ พระวัดพลับนะคะพี่ พิมพ์ใหญ่เก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋า400 บาทค่ะหมายเลข17เป็นเหรียญจอบเล็กนะคะพี่นะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาพร้อมกันเลี่ยมขอบเก่าๆแบบนี้เลยพี่ นี่นะคะพี่ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทค่ะพี่3องค์ 1,000 ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า400 บาทค่ะหมายเลข18ค่ะพี่18เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะคะพี่นะเป็นเหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะพี่ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะคะพี่ขาหลวงพ่อคล้ายแบบนี้ค่ะพี่วัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ FC นะพี่นะ เบอร์18นะคะพี่ขา400 บาทค่ะ19เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าติดเกศานะคะพี่ นี่ค่ะเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขามีเกศาค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิม400 บาทค่ะ ถูกอกถูกใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะพี่นะติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะหมายเลข10 20ค่ะพี่เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่จ๋า ด้านหลังฝังตะกรุด1ดอกค่ะพี่ ขุนแผนปู่ทิมเก่าสวยนะคะพี่นะ นี่ค่ะเนื้อหาพี่จ๋า เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ หลังฝังตะกรุด1ดอกค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่400 บาทนะคะ นี่ค่ะด้านหลังมีตะกรุดนะคะพี่จ๋า400 บาท3องค์ 1,000 ค่ะพี่ ถูกอกถูกใจนะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ21นะพี่นะเป็นเหรียญปกหลวงปู่ทิมค่ะพี่ปกปู่ทิมเก่าสวยนะคะพี่จ๋า มีชื่อหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะพี่จ๋าจังหวัดระยองค่ะพี่ เหรียญปกหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋า เหรียญปกหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขา ปู่ทิม วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะพี่นะแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขา3องค์ 1,000 ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นะหมายเลข22ค่ะพี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อเนื่องวัดจุลามณีนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อเนื่องนะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเนื่องนะคะพี่ขา แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ขาพ่อเนื่องวัดจุลามณี 2500 นี่ค่ะพี่11หรือเท่าไหร่แม่บ้านไม่แน่ใจนะพี่นะ มาแบบนี้ค่ะพี่ขาแบ่งปันให้พี่ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะ หมายเลข23ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาเสมาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่2470นะคะพี่ เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ แบ่งปันให้พี่ FC อยู่400 บาท3องค์ 1,000 จ้า ดูให้ใช่ดูให้ชอบจ้าแล้วก็ ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะ นี่นะคะพี่แบ่งปันจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิม400บาทค่ะอ่ะหมายเลข24นะพี่จ๋าเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่นะด้านหลังมีหมู1ตัวแบบนี้ค่ะพี่อ่ะเตารีดปู่ทวดนะคะพี่ขาหมู1ตัวค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่ที่400บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะ นี่ค่ะ อ่ะเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาด้านหลังมีหมู1ตัวค่ะพี่ แบ่งปันให้พี่ FC อยู่ที่400บาทค่ะ อ่ะ3องค์ 1,000 นะพี่นะหมายเลข25เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาหลังเรียบนะพี่นะองค์นี้ค่ะ เตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาหลังเรียบค่ะพี่400บาทนะจ๊ะพี่จ๋า3องค์ 1,000 ค่ะ เก่าสวยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ แบ่งปันให้พี่ FC นะคะพี่ขาเตารีดหลวงปู่ทวดหลังเรียบหมายเลข25 400บาทค่ะ26เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขามีรอยจานค่ะพี่องค์นี้เก่าสวยเลยค่ะ ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขามีร่องรอยการจานเก่าๆนะพี่นะ นี่ค่ะ เก่าสวยนะจ้าพี่จ๋าพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขาใต้ฐานก็มีรอยจานค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่400บาทนะคะ27เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยห่วงเชื่อมค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ขาพ.ศ. 2465ค่ะพี่ปี65นะคะพี่ขา นี่ค่ะเนื้อหาเก่าๆนะจ้าพี่นะ เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะพี่ แบ่งปันให้พี่ FC เลยจ้ะพี่จ๋า400บาทนะพี่นะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมค่ะ นี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นั่นเหรียญพ่อฉุยหมายเลข27 400 บาทค่ะ28นะคะพี่ขาเป็นหลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นสถูปแบบนี้ค่ะพี่เก่าๆนะคะพี่ขา หลวงปู่ทวดนะพี่นะปู่ทวดกลักไม้ขีดเก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันที่พี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่ขาสำหรับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะพี่นะ พบกัน5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่ขา พี่ๆที่ถูกอกถูกใจนะพี่นะต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋า นี่เป็นปู่ทวดกลักไม้ขีดค่ะพี่400 บาทค่ะ นี่นะคะ เก่าสวยค่ะพี่ นี่นะคะ หลวงปู่ทวดกลักไม้ขีด400 บาทค่ะ29นะพี่นะเป็นพระวัดพลับนะคะพี่ขาพิมพ์เล็กค่ะพี่องค์นี้เป็นวัดพลับพิมพ์เล็กนะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่นี่นะคะเนื้อหาแบบ แตกลายงาเก่าๆค่ะพี่จ๋าวัดพลับพิมพ์เล็กนะพี่นะ เก่าสวยค่ะ นี่นะคะพี่วัดพับพิมพ์เล็กนะคะพี่ขา400 บาทค่ะ หมายเลข30ค่ะพี่30เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะพี่นะ ปิดตาสายวัดสะพานสูงเก่าสวยค่ะ เก่าๆนะคะพี่นะ ปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะพี่400 บาทหมายเลข30นะคะพี่นะ แบ่งปันเลยจ้ะแบ่งปันที่400 บาทนะคะพี่ขา31เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะพี่นะ พ่อแช่มวัดฉลอง2486ค่ะพี่ มาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้นะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะพี่นะ400 บาทค่ะ อ่ะหมายเลขที่32นะคะพี่เป็นชินราชใบเสมาเนื้อดินนะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะอ่ะนี่เป็นชินราชใบเสมานะคะพี่ขาพี่ชมเนื้อหานะพี่นะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ชินราชใบเสมาเนื้อดินนะคะ เก่าสวยนะคะพี่นะอ่ะ นี่เป็นชินราชใบเสมาค่ะพี่แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทค่ะหมายเลข33ค่ะพี่เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาสมเด็จเก่าเก่าสวยนะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่เนื้อหาเก่าๆสมเด็จเก่าหมายเลข33ค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่400 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจนะพี่นะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการนะพี่นะ แบ่งปันให้พี่ FC เลยจ้ะพี่จ๋าที่400 บาทค่ะ หมายเลข34นะคะพี่สมเด็จเก่าจ้ะพี่จ๋าเป็นพิมพ์เส้นได้นะคะพี่ขาองค์นี้เก่าสวยค่ะพี่จ๋า ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ 0849158065 นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่จ๋าส่งฟรีทุกระบบนะพี่นะไม่ว่าจะเป็นแบบการโอนหรือเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขา ถูกอกถูกใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะแม่บ้าน1องค์2องค์ส่งทุกรายการนะคะนี่เป็นสมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้ค่ะพี่จ๋าหมายเลข34ค่ะ400 บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 จ้า อ่ะ35นะคะพี่ขานี่ค่ะพี่เป็นวัดเกตเก่าๆมีคราบแดงๆนะคะพี่ขา หมายเลข35นะคะพี่ เก่าสวยค่ะ สมเด็จวัดเกตเก่าๆนะจ๊ะพี่จ๋า แบ่งปันให้พี่ FC นะพี่นะ 400 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจนะพี่นะต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ1องค์2องค์ส่งทุกรายการนะคะ นี่ค่ะพี่แบ่งปันนะคะพี่ขา400 บาทหมายเลข35ค่ะ อ่ะหมายเลข36ค่ะพี่เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะแม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะคะพี่ขา กราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะพี่นะอ่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่จ๋า084-915-8065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะสนใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่อ่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่นะวันนี้ก็รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า